สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามา ส่องนะครับหุ้นเรือกันนะครับ TTA RCL ก็ งบออกแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตลาดกันก่อนนะครับ ว่ากลุ่มที่เป็นเดินเรือเนี่ยนะครับ ตัว เงินเนี่ยมันไหลเข้าหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวหน้าแดชบอร์ดของเราเนาะนะครับ ก็จะเรียกว่าในจำนวนหุ้นเนี่ยนะครับ มันมีหุ้นที่ ค่อนข้าง ปรับตัวขึ้นนะครับพอสมควรแล้วก็ จำนวนหุ้นที่เป็นหุ้นขาลงนะครับ ก็มีจำนวนน้อยลงนะครับ น้อยลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวเซ็ตก็ถือว่ามีการ ขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะเพราะคือตอนนี้ หุ้นที่ขึ้นก็คือขึ้นนำมาจากหุ้นใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับนำโดยหุ้นกลุ่มเทคนะครับ ก็ต้องเรียกว่าโดนกดมาตั้งแต่ต้นปีเนาะนะครับ เพราะว่า เขากังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ จะขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็อาจจะไปกดนิดหนึ่ง แต่ว่า วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ <coughs> มีปัจจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ ตรรกะแลดูแปลกๆหน่อยนะก็คือ ตัวเลข non farm นะฮะ ก็คือการจ้างงานออกมาดี <coughs> กลายเป็นว่านะครับ ตลาดกังวลว่านะครับ เดี๋ยว มันจะเป็นช่องนะครับ ช่องให้ เฟดเนี่ยนะครับ สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจก็อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นักนะฮะ ไปเจอบทความอันนี้มานะครับ <coughs> โอเค นี่ของอันนี้เนาะ <coughs> นะครับ ก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ คือถามว่า GDP ติดลบใช่ไหมนะครับ ก็ต้องเรียกว่า <coughs> ติดลบมา 2 ไตรมาสแล้วนะฮะ 2 ไตรมาสแล้ว ก็ต้องเรียกว่า มันก็เป็นจังหวะที่ไม่ดีนั่นแหละนะครับ แต่ปัญหาคือนะครับ ตัว รายได้นะฮะก็ยังเพิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเศรษฐกิจที่มัน มีความลดความร้อนแรงลงนะครับ ก็คือเราเห็นตัว ยอดขายเนี่ยครับเริ่มลงนะครับ การว่างงานนะฮะ การว่างงานหรือว่าจำนวนพนักงานเนี่ยนะครับ ก็ยัง เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ย แปลว่าอะไรนะ แปลว่า สภาพปัจจุบันมันก็ไม่เหมือนเมื่อ ใน เวลาเกิดวิกฤตนะครับ ในรอบ 50 ปีที่ผ่านมานะครับ <coughs> ก็ถ้าใครเข้าเนาะ ก็ของ Washington Post นะครับ Business slash Interactive 2002 Are we in Recession นะฮะ Data ก็มาดูที่เขาสรุปมานะครับ โอเค เขาก็บอกว่านะ non farm employee นะก็คือคนยังไม่ตกงานกันอันนี้เป็นจุดที่ใช้ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ตัว employment level นะครับ การว่างงานก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น industrial production นะครับ ก็ยังพอถูพอไถนะครับ ยังไม่ได้อะไรกันขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือช่วงที่เกิด GDP ติดลบ 2 ครั้งแล้วนะ GDP ก็ยังพอไปได้นะฮะเนี่ยนะเส้นส้ม <coughs> นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ percent change นะครับ ถ้าเทียบกับตั้งแต่เกิด recession รอบที่แล้วนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ตกนะครับ ยังไม่ตก consumption ก็ยังพอไปได้นะครับ เนี่ยที่เห็นว่า GDP มันก็มีdrop คือมันขึ้นมาก่อนหน้านะแล้วก็มีการ drop ลงมานะครับ manufacturing นะครับ มีรอบนี้แหละนะครับ โรงงานเนี่ยลงมาก่อนนะครับ เนี่ย GDP ก็เพิ่งเริ่มลงมา 2 ไตรมาสนะครับ ประมาณนี้ คือเพราะนั้นต้องเรียกว่ามันจะมีเนี่ยครับ NBER ก็คือเป็นเหมือนสภาเศรษฐกิจนะครับ จริงๆเข้าไปอ่านในเว็บเขาก็ได้นะ มีบทความมี paper นะครับ ทางเศรษฐศาสตร์ให้อ่านเพียบเลยนะครับ แล้วก็กำไรนะรายได้นะครับ ก็ยังไม่ตกอะไรมากนะครับ โอเค ลักษณะแบบนี้นะครับ มันสะท้อนว่าอเมริกาพี่เขารอดอยู่ประเทศเดียว ประเทศอื่นๆนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งละกันนะครับ แต่ตลาดหุ้นนะครับ หลังจากเกิดสภาพแบบนี้นะครับ คือพี่ใหญ่ยังแค่แบบอะไรนะ มีการชะลอตัวนะครับ ก็หุ้นก็เลยมีการขยับเด้งขึ้นมาครับ แต่อีกฝั่งก็บอกว่า เฮ้ย เนี่ยภาคการว่างงานยังมีคนอยู่เลยนะครับ งั้นรอบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเฟดนะครับ ดูว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรยังไงนะครับ แต่ของไทยนะครับ ก็เดี๋ยวเดือนสิงหานี่แหละ ก็จะมีเริ่มประชุมนะครับ ว่าจะทำอะไรกับชีวิตดีนะฮะ เงินเฟ้อขนาดนี้แล้วนะครับ จะขึ้นดอกเบี้ยเล็กน้อยเป็นสัญญาณหรือนะครับ ทิ้งๆไว้อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเงินเฟ้อก็ลงแล้ว เพราะถ้าดูเมื่อวานเนาะเราเห็นจุดพีคของเงินเฟ้อนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรนะครับ คือถ้าเกิดเศรษฐกิจยังดีอยู่นะครับ เรื่องของการค้าการขายเนี่ยมันก็ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็เรือนะครับ เขาก็จะรอดตายนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาดูตัวนี้นะครับ ตัวก็คือเรื่องของงบการเงินนะครับ ขอเปิดหน้าเว็บแบบเก่าละกันนะฮะอุ้ย โอเค กดไว้อยู่นะครับ RCL นะฮะ <coughs> ก็หลังจากงบออกนะครับ ประกาศมาแล้วก็ พุ่งขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันน่าสนใจไหม นะครับ Fact Sheet อัพยังอัพแล้ว <coughs> เดี๋ยวนี้อัพไวนะ <coughs> โอเคนะครับ เราก็เห็น ภาพของ สินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ก็คือ มีลงทุนเพิ่มนิดหน่อยนะครับ จริงๆตอนนี้ก็คือกำลังต่อเรือเพิ่มนั่นแหละ <coughs> หมื่นนะครับ ขึ้นมา 11,000 แล้วก็ 15,000 16,000 นะครับ ก็ มีกองเรือเพิ่มนะครับ หนี้นะครับ มีหนี้อยู่ 13,000 มีทุนอยู่ 40,000 นะครับ ทุนมาจากไหนเยอะแยะนะ อ๋อ กำไรสะสมปีที่แล้วเยอะมากนะฮะ ปีเดียวเล่นไป 17,000 นะครับ จาก สภาพนะครับ จาก สภาพของ ช่วงโควิด ซึ่งค่าระวางเรือนะครับ มันขยับขึ้นไปสูงมากนะขยับขึ้นไปสูงมาก ไตรมาสนี้นะครับเนี่ยทำมาหากินแค่ 6 เดือนนะครับ รายได้ก็คือต้องเรียกว่า เท่ากับปีที่แล้วทั้งปี นะว่า มันยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ Cash flow ก็ มโหฬารมโหระทึกนะฮะ รายได้นะ 6 เดือนโต 87 นะครับ กำไรโต 154 ขายได้เท่าไหร่นะครับ แทบจะเป็นกำไรล้วนๆไปเลยนะครับ <coughs> คือเป็นบริษัทที่ ต้องเรียกว่า กำไรสูงสุดนะครับในรอบหลายๆปีนะครับ แต่ว่า พอมาดูกราฟเนาะขึ้นมา 6 เท่า แล้วก็เริ่มลงนะครับ เริ่มลงแล้วก็ พอไตรมาสนี้นะครับ รู้ว่ากำไรจะมานะครับ ก็มีการเด้งขยับขึ้นมานะครับ <coughs> เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ จุดที่ น่าสนใจในคำอธิบายนะครับ ในคำอธิบาย เราเห็นว่า 1 <coughs> บริษัท เรือนะครับ แต่ละเจ้าเริ่มมีการลงทุนใหม่ แสดงว่าไม่นานนะครับ แต่ก็น่าจะเป็น ปีหน้าปีนู้นนั่นแหละนะครับ น่าจะมี supply ของเรือนะครับ เพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ แล้วก็ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ปีนี้มันอาจจะมีเรื่องของ ล็อกดาวน์อะไรที่จีนนะครับ RCL route เขาก็จะวิ่งแถวๆนี้แหละฮะไปจีนมาไทยไปยุโรปอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของจีนในลูกค้ารายใหญ่ไงนะครับ ก็เลยพูดถึง จีนเยอะหน่อยนะครับ ในช่วง 6 เดือนนะครับ ในช่วง 6 เดือนนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ปริมาณการขนส่งเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เป็นไตรมาส 2นะครับ ช่วง 6 เดือนคืออันนี้นะครับ ช่วง 6 เดือนเนี่ยนะครับ ราคาค่าระวางครับเพิ่มขึ้นร้อยละ79แต่ปริมาณขนส่งเพิ่มแค่ร้อยละ4เองนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะ <coughs> ปริมาณการขนส่ง มันก็ใกล้ๆเดิมนะครับ แต่ว่า มันมีแค่ค่าระวางเรือที่มันสูงขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับที่ล็อกค่าน้ำมันไว้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวต้นทุนการดำเนินงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นทุนน้ำมันนี่แหละนะครับ ขึ้นมาแค่ 51 พอไตรมาส 2 ปุ๊บนะครับ ต้องเรียกว่ากำไรนะครับโต YoY เยอะมากนะครับ แต่ว่า ก็เริ่มมีการ drop ลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะ เพราะว่าเรื่องของมาตรการ Zero Covid นะครับ เอาจริงนะ ถ้าเกิดจีนเขา ใช้เรื่องของ ฉีด mRNA นะครับ ป่านนี้เปิดเมืองไปได้นานแล้วนะครับ โอเค ก็เขาเลือกที่จะใช้เชื้อตายนะ ก็เลย เปิดเมืองไม่ได้นะครับ แล้วพอเปิดเมืองไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เศรษฐกิจจีนเนี่ย ภายในจะเริ่มมีปัญหาเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะไปกระทบเนาะครับ อย่างพวกหุ้นอสังหานะ เพราะว่าอสังหาเนี่ยถ้าเกิดเศรษฐกิจมันดีนะครับ เศรษฐกิจดีเนี่ยมันก็อยู่รอดได้นะครับ เศรษฐกิจไม่ดีก็ใช้คำว่า ตัวใครตัวมันนะครับ <coughs> และจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ ราคาบ้านอสังหานี่พุ่งไป แพงมากนะครับ โดยเฉพาะที่จีนเนี่ยก็จะผ่อนหมดโน่นนะ 40-50 ปีนะครับ คือ ผ่อน คือวันๆไม่ต้องทำอะไร <laughs> คือเป็นผ่อนซื้อบ้านอย่างเดียวนะฮะ <coughs> โอเค ก็ต้องเรียกว่า คือถ้ามันขึ้นด้วยราคาเนี่ยนะครับ แสดงว่า ถ้าราคาตัวค่าระวางเรือเนี่ยมัน drop ลงเมื่อไหร่นะครับ ชีวิตจะเริ่มมีปัญหานะครับ นี่ เว็บหนึ่งนะครับที่เข้าไปดูได้ก็บทวิเคราะห์นี่แหละของ SCB นะครับผมเข้าไปดูค่อนข้างบ่อยนะครับ ฟืบ เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ประจำวันนะครับก็จะมี Data อะไรอัปเดตเยอะแยะพอสมควรนะครับ ถ้าเราไปดู มันจะมีกราฟนะครับ พวก ค่าระวางเรือแล้วก็ ราคาน้ำมันให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาน้ำมันนะครับ เราจะเห็นว่ามันเริ่ม drop ลงมาแล้วนะครับ ก็ดีกับต้นทุนแหละนะครับ แล้วก็ Baltic Dry นะฮะ จริงๆค่าระวางเรือตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เป๊ะอะไรนะฮะ ที่เหมาะน่าจะใช้ อะไรนะเซี่ยงไฮ้ Index อะไรพวกนั้นซะมากกว่านะแต่ว่า เทรนด์นะครับเทรนด์มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ และตัวนี้ก็คือใช้เหมาะกับ TTA นะแต่ว่า ก็ไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้นเพราะว่า ตัว Baltic Dry เนี่ยจะเป็นเรือใหญ่เลยฮะ TTA ก็จะเป็นเรือแบบขนาดไซส์เล็กลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็ดัชนีจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะฮะประมาณนี้ โอเค ก็ต้องเรียกว่านะครับก็ต้องเรียกว่า ระวังแล้วกันนะครับ คือดูงบเราเห็นภาพแบบนี้แหละว่า ระวังไว้แล้วกันนะฮะ TTA นะครับ TTA นะครับงบออกอย่างนะน่าจะ อย่างนะครับ แต่ว่าสภาพคล้ายๆกันเลยก็คือพอ ค่าระวังเรือเริ่ม drop เนาะนะครับคนก็เริ่ม กังวลกันแล้วแบบเฮ้ยกำไรคุณจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปีที่แล้วนะครับก็กำไรต้องเรียกว่า เยอะสุดนะครับตั้งแต่ ทำมาหากินมาเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คือเป็น ขาดทุนนะครับทำแล้วก็ ขาดทุนนะฮะ ไอ้ TTA เนี่ยจะเป็นบริษัทที่ แทบไม่ค่อยมีหนี้มีสินอะไรนะครับโอเคแล้วก็ได้กำไรมาเยอะแยะมากมายอย่างนี้ก็โอเคถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็มีกำไรนะครับแล้วก็ กำไรก็คือกระโดดขึ้นมานะครับถือว่า ใช้ได้นะเป็นช่วงๆฮะ คือ TTA ถ้าช่วงไหน มันไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับมันก็จะ ขาดทุนแบบ กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคสิ่งที่เราต้องมานั่งดูนะครับก็คือว่า ต่อไปเนี่ยอนาคตของหุ้นกลุ่มนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ Settrade ฮะ คือบทวิเคราะห์นะครับของเว็บเวอร์ชันใหม่บทวิเคราะห์ไม่ค่อยขึ้นต้องเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ โอเคมาดู RCL นะครับเดี๋ยวมานั่งดูกันนะครับ โอเค <coughs> ก็วิ่งมานะครับมาดู Consensus กันบ้างนะครับ มีทำมาอยู่โบกเดียวแต่ มาดูจุดนี้นะครับ คือปีหน้าเนี่ยนะครับมีโอกาสที่กำไรจะลดลงไป 73% นะครับแล้วก็ ซื้อนะครับ แต่ว่าจะเป็นซื้อแบบ trading นะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึง ไปอ่าน paper มาแล้วนะเขาบอกว่า แนะนำซื้อเพราะมันถูกนะครับ ก็คือ Price per book มันต่ำมากเลยนะครับ ปกติมันไม่เทรดกันอย่างนี้หรอกนะครับ ประมาณนี้ฮะ ทีนี้มาดูเพื่อนเขานะครับ อย่าง TTA กันบ้างนะครับ โอเค ก็ ไอเดีย คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ปีหน้านะครับ ปีนี้อาจจะขยับขึ้นมาได้ เพราะว่าเรื่อง สงครามรัสเซีย ยูเครนนะครับ มันก็ ทำให้ความต้องการในการขนในพวกธัญพืชเนี่ยยังพอไปได้อยู่นะครับกำไรอาจจะโตได้นิดนึงนะครับ ปีหน้านะครับ เราจะเห็นภาพของการ ตกนะครับ ลงมาลดลงนะครับของกำไร ลักษณะแบบนี้ <coughs> คือปีนี้โตนะครับ ปีหน้าไม่โตเนี่ย มันจะเป็นแรงกดดันกับราคาหุ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ พอว่าขึ้นมาปุ๊บ คนก็จะมองแล้ว เฮ้ย ปีหน้ามันจะ ไม่ดีนี่ว่าอะไรเงี้ย คนก็จะแบบ แห่ขายกันมาทีเดียวนะครับ อะไรประมาณนี้ <coughs> แต่ TTA เนี่ย มีธุรกิจซ่อนอยู่นะครับ ก็คือ มีเรือนะครับ ข้างในมี Mermaid นะครับ ที่รับซ่อมไอ้พวกเรือขุดเจาะน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีปุ๋ยนะฮะ มีไปทำปุ๋ยด้วย เป็นโรงงานปุ๋ย อยู่เวียดนาม แต่ว่าปุ๋ยเนี่ยงบไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า น้ำมันมันขึ้น คือ ต้องเรียกว่าไอ้พวกแร่ธาตุนะ หลักๆก็คือ สกัดมาจากพวกปิโตรเคมีนี่แหละนะครับ พอน้ำมันขึ้นอะไรขึ้น มันก็เลยทำให้ ตัว ต้นทุนปุ๋ยมันขยับ ขึ้นไปด้วยนะครับ เพื่อนผมขายปุ๋ยอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ต้องเรียกว่า โห ขึ้นมาลูกหนึ่งเป็นพันแล้วนะครับ ปุ๋ย 50 โลนะครับ โอเค ก็ต้องเรียกว่า เห็นไหมเนี่ย เรือไม่พอต้องใช้เรือเทกองเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ชิปปิ้งนะครับ ก็ยังพอไปได้นะครับ แต่ว่าปุ๋ยเวียดนามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กำไรก็เลย ยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับ PE เป็นยังไงนะครับ วันนี้ PE 3 เท่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว อย่าลืมนะครับ หุ้นที่เป็น commodity เนี่ยนะครับ PE ต่ำเนี่ยก็คือให้ ระวังเรื่องของการถูกหลอกนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเห็น PE ต่ำเนาะ แล้วเราไปมองและเราเห็นภาพว่าปีหน้าเนี่ย จากกำไรลดลง แปลว่าอะไรนะครับ มันก็มีโอกาสที่ PE ที่เห็นต่ำๆวันนี้นะครับ มันก็จะขยับตัวสูงขึ้นมาด้วยนะครับ มาดู PE ของ RCL เนาะ อยู่ที่ 1.43 เห็นไหมครับว่า PE ต่ำต่ำต่ำแต่คนก็ยังไม่เล่น เหตุผลเพราะอะไรฮะ เพราะว่า มันเป็น กำไรที่มาแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ วันนี้นะครับเนื้อหาก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดใคร สนใจคำถามนะครับอยากถามอะไรก็ สามารถนะครับ ทักทายนะครับทักทายอะไรกันมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอดูคำถามนิดนึงนะครับว่า มีใครถามอะไรกันไหมนะครับ ว้าวขอบคุณนะครับพี่สุภาพรนะฮะ ส่งดาวให้ โอเค <coughs> นะครับเรา ส่องหุ้นอาทิตย์หน้าดีกว่า นี่ฮะหุ้นเทคกำลังมาหุ้นเทคกับการเงิน นะครับกำลังมา เดี๋ยวดูเนาะนะครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าส่องกันบ้างนะครับ ฟืบ <coughs> อันนี้มีเครื่องมือนะครับอันนี้จะเป็นต้องเรียกว่าที่เข้าระบบวันแรกนะครับแล้วก็ backtest ออกมาว่าอดีตเนี่ยค่อนข้างได้ตังค์นะครับ อนาคตไม่รู้นะครับ โอเค <coughs> Paper Bank ฮะ ถ้าพูดถึงความเขียวใน ลายกราฟรายชั่วโมงเนี่ยนะครับกลุ่ม พี่เพนสีนะครับคุณเพนสีบอกว่า TTA ปีนี้จะไปขึ้นไปไหมทุน10 บาท TTA วันนี้8.80 บาท โอเค แต่ว่าทุน10 บาทจะอยู่แถวๆนี้นะครับ <coughs> อย่างที่บอกเนาะนะครับเราเห็นภาพว่ากำไรอนาคตเนี่ยมันยังไม่ค่อย ดีมากนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าขึ้นไปถึงจริงๆนะครับเพราะว่ายังไงไตรมาส 2 3เนี่ยกำไรก็น่าจะดีนะครับตามบทวิเคราะห์นะ ถ้าถึงทุนก็ต้องรีบออก <laughs> นะครับเพราะว่าปีหน้ากำไรก็จะเริ่ม drop ลงนะครับคือถ้าหุ้นที่ปีหน้ากำไร drop ลงเนี่ย ต้องวางกลยุทธ์ดีๆนะครับ ทีนี้ ก็มาดูนะครับหุ้นแบงก์มีอะไรเท่ๆบ้างนะครับ นี่ โอ้มาเขียวกันทุกตัวเลยนะครับมีตัวหนึ่งตั้งลำแล้วก็ยังไม่เขียวนะครับก็คือตัว TTB นะฮะ TTB นะครับถูกมากนะฮะแล้วก็ จริงๆงบออกมาแล้วกำไร ก็มีการเติบโตอยู่นะครับถือว่า ใช้ได้นะฮะ นี่ครับปีนี้โตปีหน้าก็โตแต่ว่าราคานี่คือ ไม่โตทำกำไรเลยนะครับ ก็แนวต้านจะอยู่แถวๆนี้เนาะนะครับก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละนะครับที่ ของในกลุ่มนะดูดิเพื่อนเขา เขียวปีกันหมดแล้วนะครับตัวนี้ยังไม่มานะครับ มาดูต่อไปนะครับต่อไปอะไรมาก็พวกขนส่งเนาะนะ ขนส่ง มากันเกือบหมดแล้วนะครับ ตึกตึกตึกพวกโลจิสติกนะครับวิ่งมาพอสมควรแล้วนะครับ มีพวก BTS Port เข้ามานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แต่ TTA นี่คือ กราฟยังไม่มากันเลยนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่า อันนี้มีเขียวอันแรกนะครับเป็น AAV โผล่เข้ามา ชื่อกราฟเป็นยังไงดูสิ ขึ้นมานะครับแวบนะครับแล้วก็มีการตั้งพึ่งเบรกนะครับจุดนี้ขึ้นมาก็จะมี แนวนะที่คำนวณจากอดีตอยู่ 2.9 นะครับ กำไรโตไหม โตทั้ง 2 อันเลยนะครับทั้ง 2 ปีถือว่าใช้ได้นะ BBL นะครับ แหมกราฟสวยดีจริงขึ้นมาฟ้าบนะครับแล้วก็งบออกมากำไรก็ไม่ได้แย่นะครับ โตไหมปีนี้โตนะปีหน้าก็ยัง เติบโตอยู่ใช้ได้นะฮะ เจมาร์ทฮะ แหม สวยนะดูดิแวบ ขึ้นมานะครับเบรกแล้วก็เข้าจุด run trend อยู่นะครับ KKP มีโอกาส ขึ้นไปสูงพอกับ Tisco ไหมนะครับ KKP PE 8 เท่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ งบเป็นยังไงยังไม่มาแต่ว่า KKP เนี่ยจุดที่น่าสนใจดูตรงนี้นะครับเราเห็น การให้ เงินให้สินเชื่อเนี่ยโตไวมากเลยนะ 20,000 25,000 300,000 ขึ้นมา 320,000 นะครับ ดีฮะอันนี้ถือว่าดีนะครับในแง่ของตัว พอร์ตสินเชื่อนะครับกราฟมีการพักตัวแล้วก็ เด้งขึ้นแต่ว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าเรามองว่า วิกฤตเศรษฐกิจมันไม่ได้ย่ำแย่อะไรผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มีการเติบโตนะครับ มาดูเนาะว่า กำไรเขาจะโตได้ไหมนะครับ KKP นี่เขาเรียกว่าใช้นักวิเคราะห์ให้เป็นประโยชน์ ปีนี้นะครับโต 31 ปีหน้าโตประมาณ 8 นะฮะ แสดงว่าเราก็เห็นตัวสินเชื่อเนี่ยยังมีการเติบโตได้อยู่นะครับ KKP นี่ส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อพวกเช่าซื้อรถยนต์นะครับ โอเค มาดู Tisco ฮะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็โตฮะปีหน้าก็ ปีนี้ก็โตปีหน้าก็โตแต่ว่าลักษณะการโตเนี่ยจะเป็นโตแบบ ค่อยเป็นค่อยไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ มีใครถามตัวไหนไหม ไม่ถามแล้วก็หาหุ้น กันต่อนะครับ สมิธแนวโน้มธุรกิจเป็นอย่างไรนะฮะ SMIT อันนี้ธุรกิจเขานะครับ จะเป็นพวก เครื่องจักรวัตถุดิบนะครับ ก็คือ ทำเกี่ยวกับเครื่องจักรนั่นแหละนะครับ ไปหลายๆกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ เวลาดูพวกนี้ดูก่อนกำไรโตไหมเฮ้ยกำไรใช้ได้ คือ โควิดมาแทบจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ มีการเติบโตขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ งบพอใช้ได้ กับอัตรากำไรก็ใช้ได้นะครับ อาจจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้โตหวือหวานะครับ แต่ก็ ผ่านช่วงโควิดมาได้นะครับ แต่กราฟนี่คือ แหมมัน ความผันผวนต่ำมากเลยนะครับ แล้วก็ มี drop ลงมาตามเซตนิดหนึ่งนะ PE ต่ำมากเลยนะครับ ใช้ได้ฮะ พื้นฐานไม่แย่ มีปันผลด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิด 7% แน่นะครับ แต่ธุรกิจมันจะน่าเบื่อนะมันจะไม่ค่อยแบบ growth อะไรมากมาย เห็นไหมที่ดินอาคารอุปกรณ์อยู่ใกล้ๆเดิมตลอด แต่จุดที่น่าสนใจตรงนี้นะครับ สินค้าคงเหลือโตเพียบเลย แสดงว่า อาจจะได้งานมา เยอะนะครับสำหรับ หุ้นตัวนี้นะครับ มีใครถามอะไรไหมฮะนะครับ ไม่ถามแล้ว ก็ดูต่อนะฮะ TSG นะครับ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆตอบมาเรื่อยๆนะครับ TSG ฮะ อันนี้ก็เป็นธนบุรีเนาะ PE 26นะมันจะโกรธอะไรขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ มาดูงบให้นะครับ ก็ ยังถือว่ามีกำไรนะครับ คือถ้ายังโควิดประมาณนี้อยู่เนี่ย โรงพยาบาลเอกชนจะได้กำไรเยอะมากเลยนะครับ คือ ใครมีประกันนะครับ ก็จะไปใช้กัน เต็มนะฮะ <laughs> ก็ใช้เพราะโควิดมันติดกันง่ายเหลือเกินนะแต่ว่า โควิดรุ่นหลังๆเนี่ยนะครับ อาการก็จะ เริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ความรุนแรงของโรคนะ เพราะฉะนั้น ในอีกปี 2 ปีนะครับ มันก็จะเป็นเหมือน ไข้หวัดแหละนะครับ คือใครๆก็ต้องเป็นกันนะ แต่งบ ของ THG เนี่ยขนาดโควิดขนาดนี้นะ มันก็ยัง ไม่ค่อยสวยงามมากนะ มัน มีแคชมีอะไรนิดหน่อยก็ กำไรขั้นต้นนะครับ ต่ำกว่าเพื่อนด้วยนะฮะสุทธิก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะนั้นถ้าเทียบกับเพื่อนจริงๆก็คือ TSG เนี่ยนะครับ งบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ไม่แพง มี หนักกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือ Print C นะครับ อันนี้เขาเพิ่งสร้างโรงพยาบาลใหม่เนาะนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันเด้งๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ เด้งจาก อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มีอะไรแปลกๆดีนะครับ ก็ ที่ดินคลังอุปกรณ์ไหมเขาค่อยๆเพิ่ม โรงพยาบาลใหม่สาขาใหม่เข้ามานะครับกำไรก็ อันเนี้ยนะครับเป็นกำไร ครั้งแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ ก่อตั้งโรงพยาบาลมานะครับ ก็ถือว่ากำไรค่อนข้างดีนะครับ PE ก็สูงปิดเลยนะครับ แม่เนี่ยถ้าผมซื้อไว้นะป่านนี้ก็ รวยไปแล้วนะครับ โอเคไม่มีคำถามแล้วเนาะนะครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคสำหรับ การ